อัดวิดีโอหน่อย
อร่อยไหมหนังไก่ อ่ะกินดิกินดิ
โชว์ไกลๆดิ
กินดิคะกินดิ
โชว์ไกลๆหน่อย
อ่ะชนไกลๆ อ่ะหนังไก่
อายอมแชยองหญิงจะเช็คไว้โอเค
อ่า อ่ะอร่อยไหม อร่อยไหมหนังไก่ โอ้โห กินหนังไก่ตอนกี่โมงอ่ะ3 ทุ่ม อือหือ อือหือ หนังไก่มันมีประโยชน์อะไรอะลูก ฮะ
มันก็แข็งๆ
อ๋อมันก็แข็งแข็งแต่มัน อร่อยเหรอ
Yes.
โอ้โห โอเค หนังไก่ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรลูก
ที่เก่ง
Fried chicken เหรอ
อืม
อ๋อ โอ้ มาเคี้ยวใกล้ๆหน่อยเคี้ยวให้กล้องได้ยินหน่อย เวลาเสียงเคี้ยวเคี้ยวไง Fried chicken เหรอ โอ้โห อ่ามาเคี้ยวใกล้ๆเคี้ยวเคี้ยวให้กล้องได้ยินหน่อยเสียงเคี้ยวอ่ะ เอา เอา เอาไปโขกทำไมอ่ะ
แต่
เออเจ็บเลยอยู่ดีๆโขกเฉยเลย โอ้อันนี้กินจนจะหมดแล้วนี่ เออสองอันแล้วนี่
One, two.
อืม
Chicken.
ตากแก
อร่อยไหม อืม อืม ถ้าคืนนี้ร้อนในหรือเจ็บคอต้องทำยังไงกินหนังไก่เยอะ ทำไงอ่ะ
กินน้ำ
กินน้ำโอเคอ่ะ เชิญ นี่โฆษณาให้คิตตันปะเนี่ย อืม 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 โอ้ยกงี้เลยเหรอ โอ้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  โอ้โหสดชื่นไหม สดชื่นไหมคะ โอ้
บายบาย